เรียนมายังกองทัพไทยนะครับ ภาพข้างหลังผมนี้เป็นภาพของบ้าน แต่ละหลังนะครับ แล้วเรื่องราวที่ผมพูดนี้ผมพูด ในนามของเจ้าของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง เพื่อให้คนไทย ที่เป็นลูกบ้านนั้นนะไปทำการเมืองโลก นะ โดยไม่ต้องอาศัย พรรคการเมืองนะไม่ต้องอาศัยรัฐบาล ไม่ผ่านกระบวนการนี้ เป็นการทำการเมืองโลก โดยตรง ของบ้าน แต่ละหลัง โดยลูกบ้านแต่ละบ้านนั้น ประกาศจุดยืน ประกาศเจตจำนง ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนง ลงชื่อลงนาม รับรองโดยพระ ขบวนการทำชัดเจนแจ่มแจ้ง พูดง่ายๆใบแสดงเจตจำนงที่ประชาชนจะส่งไปเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้ง ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้ง ทั้งวิธีการทั้งอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นแรกเลยก่อนที่ประชาชนจะส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ย ประชาชนได้ดูคลิปวิดีโอของผม ซึ่งเป็นคลิปของนักอนาคตศาสตร์ ที่เตรียมประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เพราะประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ดังนั้นผมในฐานะ นักอนาคตศาสตร์ จึงได้เตรียมเส้นทางเดินของประเทศไทยไว้อย่างอลังการยิ่งใหญ่เป็นต้นแบบโลก และเราจะทำการเมืองโลกด้วยการประกาศ เป็นประเทศชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม ซึ่งมันเป็นบทบาทตัวตนอัตลักษณ์ประเทศไทยเป็นอยู่แล้ว และบัดนี้มันถึงเวลาที่จะต้องประกาศตัวตน ชัดเจนต่อเวทีโลก ด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่อภิลักษณ์ไทยนำโลก สี่อภิลักษณ์ไทยนำโลกนี้แหละครับ ที่ต้องประกาศให้ กองทัพไทยทราบว่า ประชาชนจะทำอะไร เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ ซึ่งอำนาจอธิปไตยนั้น กองทัพไทยไม่มี สถาบันกษัตริย์ก็ไม่มี รัฐบาล มีแค่หนึ่งดุลนั่นเองทำอะไรไม่ได้ แต่ประชาชนมีอำนาจ3ดุลเต็ม ทุกคนที่มีบัตรประชาชนมีอำนาจ3ดุลเต็ม แต่รัฐธรรมนูญไม่ใช้ รัฐธรรมนูญให้เข้าไปเลือกตัวแทนสสพรรคการเมือง นั่นเป็นเรื่องราวที่เราเป็นอยู่เราทำอยู่ กองทัพไทยก็ทราบว่ามีการเลือกตั้งประชาชนเลือก ใช้อำนาจ3ดุลโดยตรงไม่ได้ต้องไปเลือกตัวแทน แล้วก็นั่งดูตัวแทนทำการเมือง เมื่อตัวแทนเป็นทำการเมืองก็เล่นกันเลอะเทอะเละเทะ จนทหารทนไม่ไหวก็ต้องมาทำรัฐประหาร นั่นเป็นเรื่องราวที่เป็นอยู่เป็นมาแล้วมีประวัติศาสตร์ แต่คราวนี้ จะเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหม่นะฮะ ทหารไม่ต้องไปทำรัฐประหารอีกแล้ว นะไม่มีอีกแล้ว นะแต่จะเป็นทหารเนี่ยมาร่วม กับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเลย ทหารจะมาร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเปรียบเสมือนกับเป็น วงกลมอันหนึ่งที่เป็นหยินหยางภายในวงกลมนี้ประกอบไปด้วย ขาวกับดำดำกับขาวถูกไหมครับ สัญลักษณ์เนี่ยกองทัพไทยก็รู้จัก หยินหยางจะเป็นขาวดำหรือขาวแดงแล้วแต่ ระบายสีเองแต่จะมี สิ่งตรงข้ามกันอยู่ ก็เรียกง่ายๆขาวกับดำตรงข้ามกันอยู่ ถูกไหม ในวงกลมนั้นมีขาวกับดำ ขาวก็ให้คิดว่าเป็นประชาชน ดำให้คิดว่าเป็นกองทัพไทย สองอันนี้มีสถานะที่แล้วแต่จะแสดงตัวตนถูกไหมครับแล้วแต่แสดงตัวตน แล้วจะแสดงบทบาท ถ้าอยู่ภาวะปกติ ก็เป็นสีขาวใช้เสียงโหวต ใช้เสียงโหวตเดินไปตามเสียงโหวตนะ ส่วนถ้าเผื่อสีขาว ทำกันเลอะเทอะเละเทะ สีดำ ก็จะมาเบรกสีขาว หยุด สีดำจะทำหน้าที่แทน ก็คือกองทัพไทยจะมาทำหน้าที่แทน ภายในสีดำก็จะมีจุดขาวอยู่ข้างในภายในสีขาวก็จะมีจุดดำอยู่ข้างใน เมื่อไหร่ที่ เป็นปกติ มีการเลือกตั้งทหารก็กลับกองก็จะเป็นสีดำเล็กๆอยู่ในสีขาว แต่เมื่อไหร่ที่ประเทศสู่ภาวะ ขัดแย้งกันย้อนแย้งทหารต้องจำเป็นต้องมาจัดการทหารก็จะจากสีดำเล็กๆจุดในจุดขาวก็จะกลายเป็นใหญ่เลย กลายเป็นสีดำใหญ่แล้วสีขาวก็หดลงไปเป็น จุดขาวในสีดำนั่นคือทหารมาควบคุมดูแล อันเนี้ย ทหารเป็นอยู่แล้ว ประชาชนก็เห็นอยู่แล้วทุกคนก็เข้าใจภาพนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในหยินหยางนั่นเอง ขึ้นอยู่จังหวะนั้นภาวะนั้น บริบทนั้นควรจะเป็นขาวหรือดำ นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นทั้งกองทัพไทยและลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับจำไว้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นวงกลมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะว่าทั้งสองอันเนี้ย เป็นผู้เกี่ยวข้องกับอำนาจธิปไตยนั่นเอง จึงมีสองอันขาวกับดำ เป็นผู้เกี่ยวข้องกับอำนาจธิปไตย ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจธิปไตย อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีอำนาจธิปไตยแต่มีอาวุธ ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจธิปไตยแต่ไม่มีอาวุธเข้าใจไหม ประชาชนมีอำนาจธิปไตยเป็นฤทธิ์เป็นเดชสั่งได้แต่ไม่ได้สั่งด้วยอาวุธ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีอำนาจธิปไตยแต่มีอาวุธสั่งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองอันเนี้ย มันจึงเท่าเทียมกันอันเดียวและอยู่ในที่เดียวกันอันเดียวกันอยู่ในประเทศเดียวกัน ก็เหมือนยินหยางนั่นเองเข้าใจยังทีนี้กองทัพไทยเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยอย่ารังเกียจอย่าแอนตี้อย่าต่อต้านลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะมันเป็นลัทธิของท่านเหมือนกันผบ.ทบ.ทั้งหลายท่านก็เป็นประชาชนก็อยู่ในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเหมือนกันเพราะทุกคนที่มีบัตรประชาชน ต้องประกาศตัวประกาศตนเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะมันเป็นลัทธิของประชาชน ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของลัทธินี้ ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ก่อตั้ง แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของคือประชาชน เข้าใจนะ ดังนั้นผบ.ทบ.ทั้งสามก็เป็นเจ้าของลัทธินี้เหมือนกัน แล้วคนที่ถือปืน ลูกน้องท่านนะถือปืนทหารเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของลัทธิเหมือนกัน แต่ทำหน้าที่คนละบทบาทกัน นะ แล้วลูกน้องท่านเนี่ย ไม่เชื่อฟังท่านก็ได้จงจำอันนี้ไว้กองทัพไทยจงจำนี้ไว้ ทหารทั้งหลายถืออาวุธเนี่ยไม่เชื่อฟังท่านก็ได้ ไม่เชื่อฟังเขาก็มีเพราะว่าในระบบระบอบเพื่อพวกแบบเนี่ย ทุกคนจะมีทุนสำรองบุคคลคนละ20 ล้านบาท20 ล้านบาทนะครับ คนละ20 ล้านบาท ไม่มาทำงานนี้ก็ได้ไม่ถือวุธ ล่อเป้าเขายิงก็ได้ ไม่อยู่ภายใต้คำสั่งก็ได้ เหตุที่ทหารจะไม่อยู่ภายใต้คำสั่งก็เพราะว่าเมื่อใดที่กองทัพไทยออกคำสั่งที่มันขัดแย้งกับนโยบายของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ออกคำสั่งนะฮะขัดแย้งนะครับ นะกับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเมื่อไหร่ คนที่ถือปืนเนี่ย เขาจะหันปืนไปเชิญผู้บัญชาการทั้งหลาย นะเชิญ early retire early retire นะออกจบอย่างรวดเร็ว นะแล้วตัวเล็กๆก็จะเลื่อนชั้นขึ้นไปเมื่อ early retire ไปทั้งยวงทั้งหมู่ทั้งคณะเนี่ย ชุดใหม่มันก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นชุดใหม่ที่ถืออาวุธเนี่ยเขาก็อยากจะเลื่อนชั้นถูกไหม เขาอยากเลื่อนชั้นแล้วอย่างเขาไม่ทำตามไม่ได้ เขาไม่ทำตามเขาก็กลับบ้านเขาก็มีทุน20 ล้านเหมือนเดิมเพราะไม่ต้องมาอยู่ภายใต้คำสั่งถ้าเป็นคำสั่งโง่ๆที่มันทำลายประเทศชาติ ทำลายความดีงามของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเมื่อไหร่ที่รู้ว่าขัดแย้งกับหลักลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วซึ่งมีหลักปฏิบัติอยู่5ประการขัดแย้งเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละครับทหารที่ถืออาวุธเนี่ย เขาจะไปเชิญผู้มีตำแหน่งสูงเนี่ยเชิญ retire เลย นะหรือไม่เขาก็ไม่ฟังคำสั่งเขาไม่ทำตามก็ได้เขากลับ บ้านเขาก็มี20 ล้านนี้ต้องทำเลยเข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจถ้าทหารกองทัพไทยเข้าใจนี้แล้วเนี่ยกองทัพไทย จะมีท่าทีใหม่อีกแบบนึง นะจะมีท่าทีใหม่จะเข้าอกเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ลัทธิบ้าน ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจมันใหญ่กว่ากองทัพ ซึ่งจริงๆลัทธิใหญ่กว่าประเทศอีก ต้องบอกตรงนี้ ลัทธินี่มันใหญ่กว่าประเทศนะประเทศต่างหากที่ต้องเลือกว่าจะเอาลัทธิอะไรมาสวม ให้ประเทศมีจิตวิญญาณนั้นเช่นประเทศไทยจะเอาลัทธิคอมมิวนิสต์เราก็เอามา ถูกไหมประเทศไหนก็ใช้ได้คอมมิวนิสต์อ่ะก็เอาไปสิ เพราะฉะนั้นลัทธิมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ คุณจะเอาลัทธิคอมมิวนิสต์ไหม คุณจะเอาลัทธิประชาธิปไตยมาใส่ประเทศไทยไหมคุณจะเอาลัทธิเผด็จการมาไหม คุณจะเอาลัทธิประชาธิปไตยปลอมมาใส่ไหมซึ่งประเทศไทยใช้ลัทธิประชาธิปไตยปลอมอยู่ขณะนี้เนี่ย เราใช้ ลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นแหละก็คือลัทธิประชาธิปไตยปลอม ไม่ได้ไปใช้ลัทธิประชาธิปไตยนะประเทศไทยไม่ได้ใช้ลัทธิประชาธิปไตยนะครับใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันใช้หลักนิติรัฐและนิติรัฐมันคือเครื่องมือของเผด็จการดังนั้นประเทศไทยจึงถูกปกครองโดยเผด็จการ ที่ซ่อนรูปไม่บอกว่าเป็นเผด็จการแต่บอกเป็นประชาธิปไตย โกหกกันหลอกกันเนี่ยมันเป็นอยู่ซึ่งผิดที่นี่มารื้อมาล้างทิ้งหมดเลย ที่นี่รื้อล้างทิ้งหมด นะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผิดดังนั้นก็ต้องแจ้งให้กองทัพไทยทราบว่า ประเทศไทย ปัจจุบันจะไม่อยู่ไม่มี โดยทหารไม่ต้องไปทำรัฐถงมหารอะไร เพียงแต่ทหารเนี่ยเข้าใจหยินหยางเนี่ยเข้าใจถูกนะเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย ปกติทหารจะสวนสนามแสดงแสนยานุภาพใช่ไหม เหมือนกันกองไอ้ลัทธินี่ก็จะแสดงแสนยานุภาพเหมือนกัน แสดงอย่างไรแสดงให้เห็นว่า คนที่ถืออาวุธตัวเล็กๆเนี่ย เขาไม่จำเป็นที่ต้องฟังคำสั่งผู้บัญชาการ เขาจะฟังคำสั่งของลัทธิครอบครัวไทยอำนาจซึ่งเป็นมติของประชาชน เป็นมติของประชาชนนะฮะ นะแล้วประชาชนมีอำนาจอธิปไตยนะครับทั้งประเทศกองทัพไทยไม่มีนะมีแต่อาวุธ แล้วทหารที่ถืออาวุธเนี่ย ไม่ฟังคำสั่งกันได้นะครับแต่มันขัดกับลัทธิครอบครัวไทยอำนาจเขาก็หันปืนไปเชิญผู้บัญชาการออก หรือ early retire ไปเลยนะเป็นแบบนั้น ทีนี้ผมจะ ให้ฉากนี้มันเกิดขึ้น ฉากนี้เกิดขึ้น เพื่อแสดงแสนยานุภาพของลัทธิครอบครัวไทยอำนาจเหมือนกับกองทัพไทยแสดงแสนยานุภาพไงมีอาวุธอะไรก็ขนมาโชว์ถูกไหม แสดงหรือสาธิตให้ดูอันนี้เป็นการที่กองทัพไทยก็ทำอยู่แล้ว ส่วนลัทธิเนี่ย ก็ทำมั่งดีครับก็จะทำให้เห็นเหมือนกันว่าฤทธิ์เดชของลัทธิเป็นยังไง เนี่ยก็จะทำโดยให้ทหารที่ถืออาวุธเนี่ย ไปเชิญผู้บัญชาการผบ.ทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะเชิญ early retire เลยครับ ท่านไม่มีความผิดหรอกครับแต่ว่าจะทำให้ดูว่า ทหารแบบเล็กๆเนี่ย ทำเพราะอะไรมันเป็นกลยุทธ์ของประเทศไทยที่จำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าต่อไปนี้กองทัพไทยจะต้องไปดูแลกองทัพเขมรกองทัพลาวกองทัพพม่า สามประเทศเนี่ยกองทัพต้องมาดูแลการจะมาดูแลก็ต้องให้เห็นตรงนี้ก่อนว่าลัทธิครอบครัวไทยอำนาจเนี่ย ยิ่งใหญ่อย่างไรมีฤทธิ์มีเดชอย่างไรก็จึงต้องสาธิตทำให้ดูให้เห็นไง ก็โดยทหารตัวเล็กนี่แหละ หันปืนไปเชิญ นะผู้บัญชาการสามเหล่าทัพนะครับ นะ เชิญ Early Retire ไม่ได้ทำอะไรฮะเชิญ Early Retire ท่านที่รับไปจะได้ค่าตัวคนละ 1,000 ล้านบาท 1,000 ล้านบาทนะครับผบ.ทั้งหลายผบ.ผบ.ทบ.ผบ.ทลผบ.ทอท่านไม่ต้องมาอ้างว่าเฮ้ย ไม่ได้ทำงานไม่สมศักดิ์ศรีผมมีศักดิ์มีสีไม่ต้องมาอ้างศักดิ์ศรีตรงนี้ ประชาชนเขาไม่สนใจศักดิ์ศรีของท่านหรอกครับเขาไม่สนใจศักดิ์ศรีท่านไม่จำเป็นต้องมาแสดง power อะไรตรงนี้ไม่ต้อง นะ ไม่ต้องแสดงแต่ให้ร่วมมือนะฮะร่วมมือ early retire ท่านไม่ต้องทำอะไรแค่ร่วมมือ early retire ท่านก็เป็นแหมรัฐบุรุษแล้ว เป็นสุดยอดเป็นต้นแบบเพราะเราต้องการให้โลกได้เห็น ต้องการให้โลกได้เห็นว่าโอ้ลัทธินี่มันโอ้โห ทหารถือปืนมันก็เป็นคนของลัทธิ ผู้บัญชาการไม่ฟังไม่ขัดแย้งอะไรอะไรเขา เอาปืนไปเชิญนะไม่ได้ไปเชิญนะเชิญให้ early retire เชิญมาลงนามเซ็น early retire แค่นั้นเองอ่ะถ้าการรับไป 1,000 ล้านเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองอ่ะ ท่านจะอยู่ไปทำไม อยู่ไปทำไมได้ 1,000 ล้าน early retire ได้เร็วกว่าด้วยไม่ต้องมาทำงานไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องเจออะไรไม่ต้องโชว์ศักยภาพไม่ต้องศักยภาพที่โชว์คือแค่ร่วมมือ ร่วมมือ early retire แค่นั้นเองก็ถือว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ และมันเป็นมาตรฐานเป็นต้นแบบให้กับลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ นี่คือแสนยานุภาพของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ต้องการแสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่า ทหารที่ถืออาวุธเนี่ยเป็นคนของลัทธิ เพราะฉะนั้นกองทัพไทย หรือกองทัพทุกประเทศนั้นนะ พึงสังวรไว้อันนี้คือกลยุทธ์ประเทศไทย เพื่อบอกไปยังกองทัพทุกประเทศ ทุกประเทศนะบอกไปยังกองทัพทุกประเทศเพราะระบบระบอบผมเนี่ยไม่มีรัฐบาลนะครับ ไม่มีรัฐบาลนะ แล้วประชาชนนี่เป็นใหญ่หมดทุกประเทศประชาชนจะเป็นใหญ่ แต่ก่อนจะเป็นใหญ่เนี่ยใช้เวลา10 ปีต้องดูประเทศไทยก่อนประเทศจะนำไป10 ปีแล้วประเทศอื่นจึงจะเป็นใหญ่ได้ นะไอ้ช่วงก่อน10 ปีเนี่ยประเทศไทยจะทำให้ดู มันเป็นกลยุทธ์ เพราะนั้น ผู้บัญชาการทหารก็ ฟังให้รู้เรื่องด้วยมันเป็นกลยุทธ์ท่านเป็นกลยุทธ์หนึ่ง เพียงแค่ร่วมไม้ร่วมมือนะ early retire โดยทหารชั้นผู้น้อยเชิญ early retire ท่านก็ออกไป เสร็จแล้วตัวเล็กตัวน้อยก็เลื่อนชั้นขึ้นมาทหารที่ไปเขาได้เลื่อนชั้นขึ้นไปด้วยถ้าเป็นนายสิบก็ขึ้นมาเป็น นายพันเลยอย่างเงี้ยให้เป็นนายพันเลยอ่ะวันนั้นนายสิบก็อยากเป็นนายพันถูกไหมก็ต้องหันปืนไปหาท่าน ท่านอยู่มาแล้วก็ไม่ต้องอยู่คาเขาก็รับไป1,000ก็ออกไปคนล่างได้ขึ้นมา อันนี้คือแสนยานุภาพของลัทธิครอบครัวทางอำนาจ ที่สามารถทำไมจัดการกองทัพได้แบบนี้ ท่านไม่ต้องมาอยู่ ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องมากินเกินอะไรที่นี่ให้ไป1,000 1,000 ล้าน นะ อีก1,000 ล้านให้กับลูกน้องลูกน้องท่าน เฉพาะตัวท่านได้1,000 ล้านนะครับ อีก1,000 ล้านให้กับลูกน้องลูกน้องท่าน นะออกไปทั้งยวงกัน เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วตัวใหม่ก็เข้ามานะไอ้พวกหัวหน้าทีมที่มาอาจจะเป็นนายร้อยก็ได้นายร้อยขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.เงี้ยนึกออกไหม ขึ้นมาใหม่เลยเป็นคนใหม่รุ่นใหม่ แล้วเนี่ย แค่นี้เอง ที่นี่ต้องการแค่นี้ เพื่อให้ ชาวโลกได้เห็นว่าศักยภาพของลัทธิครอบครัวทางอำนาจนั้นนะ มันทรงพลังอย่างนี้นี่คือแสนยานุภาพ ที่เป็นเรื่องเดียวกับกองทัพ สวนสนาม แสดงแสนยานุภาพนั่นแหละครับ เข้าใจเห็นภาพนะประเทศอื่นก็เอาวงอาวุธมาโชว์กันใหญ่จะลงจรวด missile ถูกไหมแต่ครอบครัวไทยมหาอำนาจจะโชว์อะไรอ่ะ ถ้าโชว์อะไรในเมื่อครอบครัวมหาอำนาจมันใหญ่กว่าประเทศใหญ่กว่ากองทัพของแต่ละประเทศอีก เข้าใจไหมความใหญ่ของลัทธิเนี่ย เพราะนั้นลัทธิ จะโชว์ให้เห็นว่า มีศักยภาพ แค่ไหนอย่างไร เพราะว่าทุกคนทหารที่ถืออาวุธเนี่ยเขาก็เป็นสมาชิกของลัทธิอยู่แล้วด้วยอัตโนมัติ แม้แต่ผบ.ทบ.ทั้งสามก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ท่านแค่ให้ความร่วมมือ จัดการแสดงแสนยานุภาพนี้ ให้ความร่วมมือเท่านั้นท่านก็ได้ 1,000 ล้าน โลกก็จะได้เห็นได้รู้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง ดังนั้นทุกกองทัพ จะเชื่อฟังลัทธิ นี่คือเป้าหมายต้องการให้ ทุกประเทศ ได้เห็นว่าลัทธินี่มันใหญ่กว่าประเทศ ลัทธินั้นใหญ่กว่าประเทศ เพราะนั้นกองทัพต้องฟัง ประชาชนนั่นเอง และนี่มันไม่ใช่การเล่นเกมการเมืองเพราะที่นี่ไม่มีการการเมืองนะไม่มีการเมืองไม่มีการเล่นเกมการเมือง นี่คือการสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจ ที่ประชาชนดูแลประเทศเองปกครองประเทศเอง เข้าใจนะครับทีนี้กองทัพไทยอยากจะได้อะไร อยากจะได้ เครื่องบินไม่ต้องไปมุบมิบซื้อไม่ต้องมาอยู่เพื่อจะมุบมิบซื้อแล้วก็ได้เงินกินกัน อย่ามาทำอย่างนี้มันน่าเกลียดมันจบได้แล้วมันหมดยุคไม่มี กองทัพบกเรืออากาศ มันจะกลายเป็นประชาชนนี่แหละประเคนให้ ประชาชนจะมีสำนึกรู้เลยเฮ้ยกองทัพเรือฉันต้องมีนี่กองทัพอากาศต้องมีนี่กองทัพบกมีนี่ ประชาชนจะประเคนให้เตรียมให้เลย ท่านไม่ต้องได้เห็นภาพไหมครับไม่ต้องมามิบซื้อเลย ส่วนในเรื่องเงินเนี่ยเงินเดือนที่นี่จะอัพ มากกว่าเดิม เพราะประเทศไทยจะมั่งคั่ง เพราะเงินจะสูง เงินจะเยอะพูดง่ายทุกคนก็ได้ทุนคนละ20 ล้านมัน แต่ทุกคนต้องมาเป็นทหารก็ต้องเป็นทหาร นะเป็นอย่างนี้นะ แล้ว เราไม่ได้ไปสู้รบกับใครและอย่างการสู้รบเขา ไม่ได้ใช้คนแล้วเขาใช้โดรน นะเพราะฉะนั้นอยากให้กองทัพไทยร่วมมือ กับลัทธิครอบครัวไทยมันมหาอำนาจ ให้ลัทธิได้โชว์ได้แสดงศักยภาพแบบนี้ วินวินกันหมดทุกฝ่าย ไม่มีใครเสียหายเลยไม่มีใครเสีย มีแต่ดีๆมันเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่ประเทศไทยประกาศมาตรฐานใหม่ แบบนี้อย่างที่ท่านเห็นนั่นเอง นั้นจึงเรียนมายังกองทัพไทยให้ทราบนะส่วน ตำรวจที่นี่ยุบ ไม่มีตำรวจ คือสี่เหล่าทัพไม่มีเหล่าทัพตำรวจไม่มียศไม่มีตำรวจไม่มียศไม่เป็นแบบนี้ พูดง่ายรื้อล้างตำรวจหมด ไม่มี ก็รื้อล้างใหม่โดยเชิญตำรวจนั่นแหละเข้ามา รื้อล้างกันเองแล้วก็เชิญผู้รู้เข้ามารื้อล้างกันใหม่วางระบบกันใหม่ นะเป็นตำรวจแบบใหม่ นะเป็น security เป็นการ์ดเป็นผู้พิทักษ์เป็นอะไรก็ว่าไปเป็นแบบใหม่ครับไม่ใช่ตำรวจ นะเป็นแบบใหม่ นะ อันนี้ก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารของประเทศไทยเลย อันนี้คือศักยภาพของลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นแบบนี้ นะเป็นลัทธิที่ใหญ่กว่าประเทศ ประเทศต่างหากที่ต้องเลือก นะประชาชนเป็นใหญ่ประชาชนปกครองบริหารดูแลประเทศเองแล้ว มันหมดยุคสสพรรคการเมืองหมดยุครัฐบาลแล้วเพราะต่อไปนี้ประชาชนจะแสดงศักยภาพให้เห็นว่า ไม่มีสงคราม เพราะไม่มีประชาชนประเทศไหนอยากทำสงครามกัน นะ ไม่มีสงครามนะแบบ สงครามโลกครั้งที่3ไม่มี ยืนยันที่นี่การันตี เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นว่า ประเทศไทย การันตีแล้วไม่มีสงครามเพราะประเทศไทยเป็นประเทศ สันตินั่นเองเป็นประเทศพุทธเป็นประเทศสันติ มีทางเลือกใหม่ให้กับมนุษยชาติคุณจะเลือกเดินเส้นทางนี้ของประเทศไทยไหมถ้าเลือกก็ มาสมัครเป็นสมาชิกของประเทศไทย นี่ว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเองก็จะเกิดการค้าแบบเป็นกัลยาณมิตรนั่นเองไม่ใช่การค้าแบบทุนนิยมที่มันก่อให้เกิดสงครามกัน มันเป็นการค้าแบบทุนนิยม นะมันเอารัดเอาเปรียบกัน เพราะฉะนั้นที่นี่มันเป็นเรื่องใหม่ที่โลกต้องทบทวนกันใหม่ประเทศไทยเป็นหัวหอกเป็นต้นแบบที่พาโลกทั้งใบเข้าสู่โหมดสันติ ด้วยมาตรฐานใหม่ๆที่ประเทศจะเสนอต่อเวทีโลกและประเทศไทยจะทำให้ดูให้เห็น ด้วยสี่พิหลักไทยนำโลกเนี่ยมันจะมีมาตรฐานการค้าแบบใหม่ ที่เข้าสู่โหมดสันติ อย่างแท้จริงสมบูรณ์แบบเลย นะโลกเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว มันเป็นช่วงที่ ศาสนาพุทธจะต้องทำให้ปรากฏเพราะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยอยู่ในช่วงสุดท้ายอ่ะ ช่วง30ปีสุดท้าย ที่ขึ้นสูงสุด แล้วก็30ปีเริ่มลง รวมแล้ว60ปีนี่แหละประเทศไทยจะ โชว์ให้เห็นไอ้ช่วง30ปีขึ้นกับ30ปีลงเป็นช่วงเรียกว่าช่วงมงกุฎของศาสนาพุทธ หรือเป็นช่วง ยอดชฎาของศาสนาพุทธนั่นเอง นะ ยอดแหลม ขึ้น30ลง10เพราะตอนนี้ปี2568ใช่ไหม2568อีก2ปีก็70ใช่ไหม70อีก30ปีเพราะที่นี่รื้อล้างประเทศไทยแล้วก็ตั้งประเทศไทยใหม่ใช้เวลา2ปีไง พอ2ปีก็พอดี2570เนี่ย2570ตั้งแต่30ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นยอดสูงสุดก็จะเป็นปี2600ก็กึ่งพุทธกาลแล้วจะเป็นที่จะต้องสโลดาเริ่มลงแล้ว แต่เริ่มลงก็อีก30ปี ขึ้น30ลง30ช่วงนี้แหละครับ60ปีนี่แหละครับ ประเทศไทยจะโชว์ศักยภาพ ให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นมาตรฐานใหม่อยู่ในช่วง มงกุฎศาสนาพุทธหรือยอดชฎาศาสนาพุทธนั่นเอง มันจะต้องสง่างามสวยงามอลังการยิ่งใหญ่เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกอย่างมีศักดิ์มีสีนี่แหละคือประเทศไทยตัวจริงเป็นแบบนี้ หวังว่า สามเหล่าทัพคงเข้าใจนะครับ นะฮะหวังว่าสามเหล่าทัพคงเข้าใจ ที่จะร่วม กับลัทธิครอบครัวธรรมนาจพัฒนาประเทศไทยใหม่ แล้วก็ ทำให้ ชาวโลกได้ดูได้เห็น นะ ด้วยกลยุทธ์นี้ เสร็จแล้วกองทัพไทยเนี่ยก็จะไป ดูแลกองทัพลาวเขมรพม่าเพราะต่อไปเราจะรวมลาวเขมรพม่า ทีนี้ จะรวมอย่างไรก็ต้องแต่ละประเทศก็จะมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีแตกต่างกันไป อย่างพม่าเนี่ยนะ เราไปทางสหประชาชาติ เพื่อให้ทบทวน ประเทศพม่าใหม่ ไม่ใช่ประเทศ ทบทวนใหม่ นะเพราะว่ารัฐบาล พม่าหรือกองทัพพม่านี่ เข็นฆ่าประชาชน คือพูดง่ายๆประเทศนี้ยังไม่ได้เป็นประเทศอ่ะ ประเทศพม่าไม่ได้เป็นประเทศ แต่มีคนไปแอบจดตั้งประเทศ ดังนั้นประเทศมันจึงไม่สงบไม่สามารถประเทศได้ซึ่งหลักฐานก็เห็นชัดอยู่แล้ว เมื่อไม่เป็นประเทศให้ ประเทศที่เคยยกมือรับรองให้ทบทวนใหม่ มายกมือรับรองใหม่ ซึ่งผลที่ออกมาเราก็รู้กันอยู่แล้วก็คือประเทศอื่นก็ไม่รับรอง เมื่อไม่รับรองปุ๊บกองทัพพม่าจะกลายเป็นกองทัพเถื่อนไปเลย กองทัพพม่าเป็นกองทัพเถื่อนทันทีเลยทันทีที่เคาะโต๊ะไม่รับรองเสียง ของประเทศต่างๆสมาชิกไม่รับรองโป้ง กองทัพเถื่อน กองทัพไทยพม่าเป็นกองทัพเถื่อนทันที ประเทศพม่าไม่มีนะ งงไหมนั่นที่นี่ใช้แบบนี้สำหรับประเทศพม่าใช้ยุทธศาสตร์นี้ นะ ทีนี้ก่อนที่มันจะเถื่อน เราประเทศไทยเนี่ย ต้องไปบอก ให้ทหารพม่าได้ทราบ ให้รีบมาสมัครลงชื่อทางออนไลน์ นะลูกเมียไปบอก ให้ลงชื่อออนไลน์หรือลูกเมียลงให้ก็ได้ ลงไว้เลยนะพอถึงเวลา เราประกาศไปเลยให้เขารับรู้รับทราบ แล้ว ถึงเวลาจริงก็ต้องมารายงานตัว ตัวจริงมารายงานตัว ตัวเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นคนในครอบครัวใครก็ได้ ของทหารพม่าคนนั้นนะเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อแม่ไปลงทะเบียน แจ้งไว้ให้ลงทะเบียนไว้ นะทหารอาจจะไม่ได้ยินไม่รู้จักก็ได้แต่ให้ลงทะเบียนไว้แล้วที่นี่ถึงเวลาจะเรียกมา นะเป็นตัวเป็นตนมาประกาศจุดยืนมาประกาศตัวตน